เป็นเรื่องของมรรคเป็นเรื่องของความรักเรื่องของ สังคมนะครับ ต้องพูดนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่ นายกอภิสิทธิ์ตัดสินใจนั้นเข้าตาผมมากนะครับ คือ ผมคิดว่า วันนี้ เราพอจะมองเห็นแสงสว่างว่าเราจะเดินหน้าไปยังไง ก็ดูสิครับพอ เขาตัดสินใจว่าจะ มีการ สมานฉันท์กันนะครับมีโรดแมพมีอะไรเนี่ยฮะ ระเบิดลงใหญ่เลย คือชี้ให้เห็นว่าไอ้คนที่มันไม่อยากเลิกมี มันจะอาศัยสถานการณ์ที่มีความวุ่นวายถ้าตราบใดที่ม็อบยังอยู่เนี่ยนะครับโอกาสที่บ้านเมืองนี้จะเกิดสงครามเป็นไปได้นะครับเพราะคนที่มันไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง มันก็พวก old soldier never die เนี่ยนะครับคือ มันยังอยากจะมีอำนาจอยู่ นะครับเพราะเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครมันมั่วไปหมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ อภิสิทธิ์ตัดสินใจอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันกล้าหาญยิ่งกว่า old soldier อีกนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นทหารนะเป็นนักเรียนนอกนี่แหละ นกสักตัวเคยฆ่าเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันใช้ความกล้าหาญอย่างมากนะครับในการตัดสินใจอย่างนี้นะครับ กล้าหาญกว่าไอ้พวกหน้าตัวเมียที่ลอบยิงประชาชนลอบยิงทหารตำรวจอีกนะครับ4 ปีที่วุ่นวายต้องล้มตายกว่าครึ่งร้อยบาดเจ็บอีกนับพันเราต่างเรียนรู้อะไรกัน การเมืองบนถนนพาบ้านเมืองสู่ทางตัน อย่างที่เห็นเห็นกันเกือบจะกลายเป็นสงคราม โชคดีที่ผู้นำมีดวงตาที่เห็นธรรม บ้านเมืองแค่บอบช้ำแต่ไม่ยับเกินเยียวยากลับหลังหันกันเถิดกลับไปเล่นในสภารอยเลือดและน้ำตาที่ลังมามีค่าควรสามัคคี เป็นพี่น้องกัน คนไทยทั้งนั้น ใช่ใครที่ไหน หากประเทศชาติวุ่นวายวิกฤต ผู้คิดการร้ายก็รอบทำลายไม่รู้ว่าใครเป็นใครรู้แค่เพียงบ้านพัง สามัคคี เถิดพี่น้องเอ๋ยคนไทยทั้งนั้นนะ หาใช่ใครที่ไหน หากประเทศชาติ วุ่นวายวิกฤต ผู้คิดการร้ายก็รอบทำลายไม่รู้ว่าไผเป็นไผผู้แค่เพียง บ้านพัง ออกนิรโทษกรรม 66/53 ความผิดที่ต่างทำประชาชนไม่ติดใจ ลดละสื่อสายบางสร้างคุณธรรมนำใจ กติกาไม่มีความหมายถ้าสังคมไทยไร้สามัคคี ออกนิรโทษกรรม 66/53 ความผิดที่ต่างทำประชาชนไม่ติดใจ ลดละสื่อสายบางสร้างคุณธรรมนำไทยกติกาไม่มีความหมายหากแผ่นดินไทยไร้สามัคคี ทำดีแล้วศิษย์มีครู ศิษย์คง ไม่คิดร่างครู อภิสิทธิ์ คิดไกลกว่าครู เป็นครูบาอาจารย์สมควรภาคภูมิใจ ขอบคุณมากครับราตรีสวัสดิ์ครับ